นี่แต่พ่อเลยนะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมนะฮะ วันนี้บุญรอดดั้มทีมพามาดูที่เทของทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ ใกล้ๆกับทีมงานของบุญรอดดั้มทีมมาแหละ นู่นบุญรอดดั้มทีมขุดอยู่ตรงนู้นนะครับอย่าซูมไม่เห็นครับ นู่นเจ้า PC 130อยู่ตรงนู้นครับ ขุดอยู่ใกล้ๆกันครับกับอีกทีมงานหนึ่งของบริษัทหนึ่งครับ พอดีเห็นรถหกล้อครับ มาทำการเทอยู่ตรงนี้ของทีมงานหนึ่งติดครับ ติดทั้งหกล้อทั้งรถไถเลย นี่รถไถนี่ก็ติดครับเพราะว่า ดินนะมันไปค้ำที่คานครับ พอค้ำที่คานแล้วมันออกตัวไม่ได้มันก็ฟรีครับ นี่ มันติดใต้ท้องร่องท้องคานเนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาหนุนล้อ สักหน่อยหนึ่งก็จะขึ้น อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ นี่ยัน MU ครับ5702ครับยี่ห้อรุ่นนี้ครับ นี่ฮะ คานหน้ามันติดครับมันค้ำ เดี๋ยวจะเอาหกล้ออีกทีมงานหนึ่งมาช่วยเอ้ยเอาหกล้อทีมงานนะครับมาดึงขึ้นครับ มันเป็นดินเปียกครับ มันเป็นดินขี้โคลนครับ หกล้อน่ะถอยไปไม่ได้ มันต้องเทอยู่ข้างบนนี่แหละครับเทอยู่ข้างบนแล้วก็เอารถไถ ดันไปดันไป มันตรงนั้นมันเละเกินไปครับก็เลยติดล้อคานครับ เดี๋ยวไปดูคันนี้ว่าติดหนักขนาดไหน โอ้ จมล้อเลยลูกพี่ ขนาดขึ้นไปเนี่ย จมล้อเลย ดูครับ นี่ฮะ ติดกระโปงเลยครับโอ้ เดี๋ยวเราคอยดูครับ เดี๋ยวทีมงาน นี่เขาจะมาช่วยดึงกันครับ เตรียมไว้แล้วครับลวดสลิงฮะ นี่มกลัวถอยลงไปบุ๊บเลยฮะ บุ๊บนี่คือบุ๊บตรงที่ว่าเป็นขี้โคลนครับหรือเป็นขี้ตมครับนี่ งานนี้ก็จะยากหน่อยครับ เนี่ยถมไปตรงนี้แหละครับ แต่มันเป็นขี้โคลนหรือว่าดินเปียกครับ มันเทมันถอยไปไม่ได้หกล้อฮะ หกล้อต้องอยู่ที่แห้งนะที่แข็งครับ แล้วใช้รถไถดันส่งไปเรื่อย รถไถนี่ก็ รถไถนี่จะดันแบบ ลาดไปไม่ตรงๆไปไม่ได้ครับต้องลาดไปเรื่อยๆครับ กันล้อหน้ายุบครับต้องดันแบบนั้นแหละครับ อย่าไปดันเสมอกันนะครับดันเสมอไปนี่ทั้งรถไถทั้งหกล้อติดอย่างนี้แหละครับ นี่ก็ล็อกกี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามครับ ว่าจะช่วยคันไหนก่อนระหว่างรถไถกับหกล้อครับ นี่ฮะเราได้ตัวช่วยมา ตัวช่วยคือล็อกกี้195นี่จะมาทำการดึงขึ้นครับ ดำกีนก็มานะ นี่ มาทีไรได้ช็อตเด็ดตลอดเห็นตลอด ไอเราอยู่ต้องนานไม่มีช็อตเด็ดพอดำกีนมาดำกีนได้เห็นช็อตเด็ดเลย นี่ดูครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำการดึงครับ ด้วยลวดสลิงครับเส้นนี้ อ่ะดึงรถไถก่อนครับ จะดึงรถไถออกก่อน เดี๋ยวหกล้อค่อยว่าทีหลังเพราะว่ารถไถมันจะง่ายกว่ารถ หกล้อครับ นี่โชเฟอร์เราก็ นั่งกดโทรศัพท์อยู่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ รถไถนี่ไม่ยากหรอกครับง่ายๆอยู่เอาหางลงหน่อยเอาละครับ ถอยแล้วฮะ นี่ ฟรีหน่อย นี่ฮะแค่หน่อยเดียวเองครับ รถไถง่ายๆครับไม่ยากครับ ได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็นคิวของหกล้อครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะ จะดูที่ว่าจะขึ้นไหม พอรถคันนี้เหมือนคาจะหมดครับล็อกกี้คันเขียวเนี่ยเหมือนกำลังจะไม่ค่อยมีครับ เหมือนคาจะหมดยังไงแหละ แล้วโซ่มันจะลวดสลิงจะไหวไหม รู้สึกว่าจะขาดต่อไม่รู้กี่ท่อน มาครับรถดินก็มาแล้ว มาเตรียมพร้อมที่จะ เท ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวอันตรายนะครับ เผื่อลวดขาดขึ้นมากระเด็นได้นะ โอ้นี่ว่าแล้ว ขาดครับ
โอ้เราบอกมือจ้า
ลวดขาดครับ
ขาด
ต้องหาลวดดีๆโซ่ดีๆ
บอกมือยัง
อย่าหามัดใหม่ มัดลวดใหม่ เดี๋ยวจะไปซื้อตัวยูก่อนครับ มาทำการรัดสายไอ้ลวดสลิงฮะ ช่วงนี้รถกำลังเจรกะเยอะครับกำลังเข้ามาครับ ถอยไปเลยถอยไปเลย จะเอามุมไหนก็ถอยไป นี่แหละอย่าเข้าไปลึกนะ ต้องอยู่ตรงที่ดินแข็งนะ อ้าวเอ้ยเกือบ ถอยมาไปกว่านี้มีสิทธิ์หล่นลงไป นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับเมื่อรอบที่แล้วดึงไปปุ๊บสายขาดเอาไม่อยู่ ก็เลยซื้อตัวยูมาครับวันนี้ รัดทีเดียวสองตัวเลยเอาให้อยู่แล้วคราวนี้ ไม่อยู่ไม่รู้จะไปไหนอะ ใส่แล้วครับ
ติดลมบ่
กำลังจะไข ดูครับ นี่ ติดค้ำเลย ค้ำกระโปกเลยครับเนี่ย โอ้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดินก็ออกแล้วเหลืออยู่ครึ่งเดียว ไม่น่าจะยากครับอาจจะดึงขึ้นง่ายๆก็ได้ เดี๋ยวแค่ใส่ตัวยูแป๊บหนึ่ง
ต้อง รัดไปเรื่อยๆ
นี่ ต้องเอาคันนี้ครับเพราะว่าคันนี้รู้สึกว่าจะแรงกว่าเพื่อน มาเป็นตัวล่าครับ อ่ะหลังจากเราใส่ตัวยูเรียบร้อยแล้ว ยกดำไว้รอเลย
<laughs>
เราค่อยให้ค่อยดึงค่อยดึงเขาโอ้ย พี่ใจเย็นครับใจเย็น อ้าว โอ้โอ้โอ้ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ตัวรัดสายอยู่ไม่อยู่
ต้องพับงอด้วย
ครับ มันลูดไม่อยู่ครับ ดำกีนก็ไม่รอครับ ไปแล้วครับดำกีน ส่วนผมก็จะติดตามไปด้วยครับเพราะว่า สงสัยลวดนี่ คงอีกนานแล้วครับกว่าจะพับกว่าจะอะไรได้ มันรูดครับเมื่อกี้ดึงไม่ได้ครับ นี่ ต้องรอให้ใส่เสร็จให้พับอีก ผมก็คงยังไม่มีเวลาแล้วครับเดี๋ยวต้องไปทำธุระอีก เราก็เดี๋ยวเป็นนั้นว่าคลิปนี้ บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามบุญรอดดั้มทีมด้วยครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ เรื่องหกล้อนี่คงดึงง่ายๆครับเพราะว่าดินอยู่ในกระบะมีแค่นิดเดียวครับ ขอให้ลวดสลิงนี่แข็งแรง ก็ดึงได้สบายๆไม่น่าจะมีปัญหาครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มทีมครับ สวัสดีครับ